สวัสดีครับผมชื่ออุซาเป็นคนญี่ปุ่นตอนนี้นะครับอยู่ที่เมืองไทยครับผมอ๋อผู้ติดตามผมนะครับผู้ติดตามผม request นะครับ request ผมว่าวิธีวิธีทำ MySOS ครับผมวิธีทำ MySOS อันนี้นะครับใช่ใช่ทุกคนนะครับวิธีทำ MySOS เข้าใจไหมครับน่าจะบางคนนะครับยังไม่เข้าใจหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยทราบว่าทุกคนนะครับเป็นอะไรอะภาษาเนี่ยโอเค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 ครับวันนี้นะครับผมสอนวิธีทะเบียนนะครับวิธีทะเบียน MySOS ครับผมอืมสู้ๆไปด้วยกันนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะผมก็ตั้งใจสอนแต่ว่า ทุกคนทำทุกคนทำเหมือนกับผมได้หรือเปล่าผมก็ตอนนี้นะครับไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจใช่ไม่ไม่มั่นใจเลยแต่ว่าน่าจะได้ครับผมยอชิโกทุกคน ครั้งแรกนะครับครั้งแรกอันนี้ทุกคนเออเห็นไหมครับ Google ครับผมอ่ะครั้งแรกนะครับทุกคนช่วยพูด Google ให้หน่อยอ่ะหรือว่าไม่ต้อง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 พูดก็ได้ผมนะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างผมติดลิงก์นะผมติดติดลิงก์ครับผมใช่พวกเรานะครับเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมก็เลยพวกเราเข้าไซต์นะครับไซต์อันนี้นะครับเขียนว่า日本大使館日本大使館คืออันนี้นะครับสถานทูตญี่ปุ่นนะครับสถานทูตญี่ปุ่นนะเออครั้งแรกนะครับต้องเข้าที่นี่นะครับอันนี้สำหรับของญี่ปุ่นนะเออเข้าเข้าเข้าเลย ใช่อันนี้เข้าใช่ไหมครับใช่อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับอ่ะ ข้างล่างนะครับข้างล่างผมนะติดอันนี้นะครับลิงก์อันนี้นะอ่ะก็เลยทุกคนนะครับช่วยคลิกอันนี้ให้หน่อยครับครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยไม่ใช่อันนี้ภาษาเอ๊ะอะไรอ่ะ เอออันนี้ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมขอโทษขอโทษแต่ว่าที่หลังนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับใช่ช่วยดูหน่อยใช่อันนี้ไปข้างล่างครับผมช่วยไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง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 ที่นี่ทุกคน อ๋อ ทุกคนที่นี่นะครับทุกคนที่นี่เห็นไหมครับอืมอันนี้นะครับเขียนว่า新着情報ข้อมูลนะครับข้อมูลสำคัญใหม่ครับผมใช่อันนี้เขียนว่าข้อมูลนะครับข้อมูลคนที่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเข้า เข้าประเทศญี่ปุ่นครับเข้าประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยวช่วยคลิกที่นี่ให้หน่อยใช่ใช่อันนี้นะครับเขียนว่า Fast Track นะครับวิธีใช้งาน Fast Track ที่นี่ วิธีใช้งาน Fast Track ทุกคนเห็นไหมที่นี่ที่นี่ที่นี่นี่ช่วยคลิกให้หน่อยอันนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ My SOS ครับผมใช่อันนี้นะครับผมนะคลิกนะโอเคนะที่นี่ที่นี่ยชาเข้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 าอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับน่าจะทุกคนนะหน้าจออันนี้นะครับ Fast Track ครับผมแล้วก็อันนี้สำคัญมากเลยหลังจากนี้นะครับสำคัญมากมากนะครับข้างบนนะครับข้างบนที่นี่ เจ พี คืออันนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้นะครับภาษาอังกฤษแล้วก็อันนี้ China ภาษาจีนแล้วก็เวียดนามครับผมภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาน่าจะอินโดนีเซียครับผมภาษาไทยไม่มีนะครับใช่ขอโทษนะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเมื่อกี้นะครับผมคลิกที่นี่ใช่ไหมคลิกที่นี่ใช่อะไรก็ได้ English ใช่นะครับอันนี้ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้นะครับใช่ช่วยคลิกอันนี้ให้หน่อย อันนี้คลิกแล้วก็ที่นี่น่าจะทุกคนนะครับก็ออกมาอันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับทุกคนพุริยมแบงอันนี้นะครับพุริยมแบงลวกลวกลวกที่นี่ลวกที่นี่ครับผมลวกที่นี่เดี๋ยวก็อันนี้นะครับอักษรอะไรไม่ใช่ภาษาอะไรดีภาษาอะไรทั้งหมดเขียนครับผมใช่เดี๋ยวก็ทุกคนนะครับช่วยเลือกไทยก็ให้หน่อยไทยก็คืออันนี้นะครับภาษาภาษาไทยครับรอสักครู่นะครับผมให้ดูให้ดูใช่ใช่ทุกคนนะครับ น่าจะบางคนอ่านไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เลยทุกคนไทยก็ไทยก็ไทยก็ อันนี้ทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้ไทยก็ช่วยเลือกอันนี้ให้หน่อยอันนี้ไทยก็คือภาษาไทยนะภาษาไทยโอเคไหมครับถ้านี้นะครับเลือกแล้วก็ที่นี่เลือกใช่ไหมเลือกไทยก็แล้วก็翻訳翻訳ที่นี่ที่นี่翻訳อ๋อมาแล้วอาริกาโต ภาษาไทยเลยทั้งหมดขอบคุณครับ Google อืมโอเคไหมครับอันนี้นะครับทุกคนอ่านได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับวันนี้นะครับงานผมนะครับเรียบร้อยเออยัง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 แล้วก็ข้างล่างนะครับอันนี้ช่วยดูให้หน่อยครับใช่ช่วยอ่านให้หน่อยใช่ อืมแล้วก็ข้างล่างนะครับที่นี่เนี่ยอันนี้นะครับขอบคุณครับสิ่งที่สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมอะไรบ้างเขียนที่นี่ครับเขียนที่นี่เห็นไหมเออสิ่งที่สิ่งที่ต้องเตรียมใช่ไหมครับเอาอะไรเพิ่มข้างบนนะครับหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่อ่ะต้องเตรียมเอกสารนะครับสี่เอกสารนะครับหรือว่าข้อมูลนะข้างบนนะครับเขียนว่าอะไรอ่ะอืมสมาร์ทโฟนครับผมใช่ใช่อันนี้นะครับเขียนว่าสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับอืมอันนี้โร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  ขอโทษนะยังไม่ได้ชินเลยเออขอโทษขอโทษทุกคนน่าจะมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะอันนี้นะครับเขียนว่านี่เออสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับสมาร์ทโฟนนะอืมเพื่อเพื่ออะไรอะ install app ครับผมใช่ต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเขียนว่าอะไรอ่ะอืม หมายเลขนะครับอ่ะหมายเลขนะโอเคโอเคอันนี้นะครับเขียนว่าหมายเลขหนังสือเดินทางใช่ไหมครับผมก็มีนะทุกคนก็มีใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้นะครับใบรับรองนะครับใบรับรองการฉีดวัคซีนใช่ใช่ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ญี่ปุ่นถ้าสามเข็มนะครับสามเข็มแล้วก็ไม่ต้องกักตัวครับผมก็เลยต้องมีต้องมีอันนี้เออขอโทษขอโทษอันนี้นะครับทุกคนช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับข้างบนนะครับข้างบนมีข้อมูลส่วนตัวนะก็เลยให้ดูไม่ได้แต่ว่าช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับอันนี้ถ่ายรูปนะอ่ะถ่ายรูปกองโอเคไหมครับทุกคน ถ้าอันนี้ไม่มีก็ทุกคนนะครับน่าจะ F นะครับ F หมอหมอพร้อมใช่ไหมหมอพร้อมก็ได้แล้วก็ print screen ก็ได้ครับ print screen คือกดที่นี่กับที่นี่ด้วยกันใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับที่นี่เขียนว่าใบรับรองนะครับการการการทดสอบการทดสอบใช่ใช่อืมก่อน อืมก่อนเข้าญี่ปุ่นนะครับก่อนเข้าญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นภายในเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองชั่วโมงตรงนี้นะครับพวกเราต้องตรวจสอบ พี ซี อาร์ ใช่ไหมครับอันนี้เลยใช่ อืมเดือนที่แล้วเดือนนี้นะครับผมเดือนที่แล้วผมก็กลับญี่ปุ่นมานะอันนี้นะครับใช่ใช่ต้องต้องเช็คครับผมต้องเช็ค พี ซี อาร์ ก่อนครับที่นี่นะเอออันนี้นะครับวิธีตรวจนะวิธีตรวจต้องมีภาษาอังกฤษนะครับต้องมีภาษาอังกฤษด้วยใช่แล้วก็อันนี้นะครับ negative นะ negative ผมนะครับคิดบวกนะคิดบวกแต่ว่านี่นะครับ negative นะต้อง negative ครับผมใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็อันนี้นะครับเมื่อไหร่ครับตรวจสอบเมื่อไหร่ข้อมูลข้อมูลอันนี้นะครับต้องมีนะอันนี้ก็ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับช่วยถ่ายรูปให้หน่อยใช่ให้ ปัชปัชปัชอ๋อชาโอเคทุกคนพร้อมแล้วครับผมเออแล้วก็หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ทุกคนอันนี้นะครับต้อง install ครับผมทำยังไงอะ ทำยังไงอะอ่ะ step หนึ่งนะครับข้างล่างข้างล่างใช่ใช่อันนี้นะทุกคนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เออ เมื่อกี้นะครับข้างบนที่นี่ใช่ไหมครับที่นี่ใช่ไหม เออเมื่อกี้นะครับข้างบนนะครับเออเอาอะไรบ้างเตรียมเอกสารนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็อันนี้นะครับคำแนะนำอดไวส์ แล้วก็หลังจากนี้นะครับพวกเรานะต้อง install ครับผมต้อง install MySOS ครับที่นี่นะครับข้างบนนะครั้งแรกช่วยคาเมรา อันนี้นะครับช่วยอ่าบาร์โค้ดอันนี้ให้หน่อยครับอันนี้ให้หน่อยใช่ต้อง install ครับผมต้อง install ได้ไหมครับใช่ แล้วก็ถ้าอันนี้นะครับ install ไม่ได้ก็ช่วยเช็คข้างล่างให้หน่อยใช่ ถ้าที่นี่เขียนว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ช่วย install อันนี้อันนี้กับอันนี้นะครับเหมือนกันเลยโอเคไหมครับผมก็ทำนะอืม คาเมราเลยคาเมรา ให้ คาเมรานะคาเมราเออคาเมราแล้วก็ที่นี่ ได้ไหม รอสักครู่นะรอสักครู่ <laughs> ยากมากเลย โอชอันนี้นะครับได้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  ทุกคนน่าจะนี่ใช่ไหมครับ MySOS นะครับ MySOS นะใช่แล้วก็ข้างล่างนะครับข้างล่างน่าจะดาวน์โหลดนะใช่อันนี้ทำได้ใช่ไหมครับดาวน์โหลด MySOS ได้ไหม <laughs> น่าจะใช่นะ ช่วยดาวน์โหลดให้หน่อยครับ รอสักครู่นะขอโทษอันนี้นะครับ install ก่อนดีกว่าไหมใช่ทุกคนก็น่าจะมีอันนี้นะครับ Apple ใช่ไหม Apple Store ใช่ไหมครับ Apple Store ใช่ไหมแล้วก็ช่วยเขียนว่า MySOS ได้ไหมครับที่นี่ MySOS ใช่ MySOS เอส โอ เอส อ่ะ よしแล้วก็ search ครับผม อ่ะอันนี้นะครับทุกคนมีไหมครับ MySOS อันนี้นะครับใช่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผม install แล้วก็เลยตรงนี้นะครับผมที่นี่นะครับเขียนว่าพูดครับผมแต่ทุกคนน่าจะไม่นะช่วย install ให้หน่อยเออ โอเคไหมช่วย install อันนี้นะ MySOS よし install แล้วหรือยังครับถ้า install แล้วก็อันนี้นะครับช่วยคลิกให้หน่อยแล้วขอโทษนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้ภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นแล้วไปข้างล่างนะครับช่วยอ่านให้หน่อยครับแล้วก็ทั้งหมดเช็คนะทั้งหมดเช็คเช็คเช็คเร็วผมก็ผมก็เมื่อก่อนนะครับไม่นะไม่อ่านเลยทั้งหมดโอเคที่นี่นะครับโดยするทานิโอเคโอเค อืม แล้วทีนี้ก็ทั้งหมดนะครับต้องอ่านอันนี้ทุกคนนะครับภาษาอังกฤษหรือเปล่าภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าผมขอโทษไม่ทราบนะครับขอโทษนะผมนะครับมือถือภาษาญี่ปุ่นครับผมใช่ทั้งหมดตอนนี้นะครับเช็ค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 แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลยโอเคครับ เห็นด้วยค่ะอ่ะโอเคโอเคแล้วก็อันนี้นะครับ通知を送信しますか通知ถ้ามีอะไรก็อะไรอ่ะอืมข้อมูลนะครับมาจาก เอส โอ เอส ไหมได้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 เห็นด้วย อืมโอเคอันนี้นะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับโอ้เดี๋ยวก็มาเร็วมาเร็วทุกคนอันนี้นะครับใช่มาอันนี้ใช่ไหมทุกคนนะครับภาษาอะไรอ่ะภาษาอะไรครับอืมอันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรอ่ะหน้าจอนะครับหน้าจอ ทะเบียนนะทะเบียน เออทะเบียน MySOS ครับผม <laughs> よっしゃ行こうทุกคนอันนี้นะครับอืม เขียนว่าอะไรอ่ะ入国する皆様、えーทุกท่านนะครับทุกท่านที่เข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับอืม 待機入国指定された待機期間接触しないอ่ะไม่เจอนะครับไม่พบไม่พบกับ ท่อมท่องกักตัวครับผมท่องกักตัว กักตัวแล้วก็อ ห้ามห้ามพบห้ามพบกับคนอื่นๆแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้เขียนว่าอันนี้เขียนว่าสำหรับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สามเข็มนะครับใช่ต้องกักตัวนะอืมโอเคอีก確認คืออันนี้นะครับโอเคนะจังแล้วก็หลังจากนี้นะครับน่าจะ入国する皆様へน่าจะใช่位置情報อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ確認健康情報เอ๊ะโอเคโอเคอันนี้นะครับ確認อันนี้ก็ทั้งหมดโอเคอ่ะอ่ะโอเคโอเคอะไรอย่างนี้フォロープライバシーทั้งหมดโอเคหรืออย่างนี้ไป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 ไอ้โอเคโยชมาเร็วมาเร็ว Fast Track นะครับ Fast Track มาเร็วนะใช่อันนี้นะครับทุกคนมาหน้าจอนะครับเหมือนกับอันนี้ไหมที่นี่นะครับข้างบนนะทุกคนภาษาอะไรครับอันนี้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าอ่ะพาสปอร์ตนะครับครั้งแรกข้างบนนะครับอันนี้เขียนว่าพาสปอร์ตนะพาสปอร์ตเบอร์เบอร์เลขนะครับเบอร์เลขนะเลขเลขหนังสือนะครับหนังสือเดินทางแล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันเลยอันนี้นะครับสองครั้งนะครับต้องลงข้อมูลสองครั้งแล้วก็ที่นี่เขียนว่าเซเนงกัปปิเซเนงกัปปิคืออันนี้นะครับวันเกิดครับผมวันเกิดใช่ผมก็ใส่นะอืมอันนี้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าทุกคนอืมอันนี้ก็เหมือนกันเลยอันนี้ก็อืมผมนะครับวันเกิดนะครับเอ่อหนึ่งพันหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดปีอ่าเดือนสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสามนะครับก็เลยที่นี่นะครับเขียนว่าอันนี้นะเลือกได้ใช่ไหมหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับหนึ่งเก้าแปดแปดนะหนึ่งเก้าแปดแปดแล้วก็เดือนสิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบสามครับผมใช่โอเคไหมครับแล้วก็อันนี้นะครับชื่อนะชื่อข้างบนนะครับข้างบนอันนี้นะครับข้างบนคือนามสกุลนามสกุลแล้วก็ชื่อครับผมน่าจะภาษาไทยนะครับคนไทยทุกคนมีชื่อนามสกุลใช่ไหมข้างบนนามสกุลแล้วก็ข้างล่างนะครับอันนี้ชื่อจริงนะชื่อจริงยอชโรสกุลนะครับผมก็เข้าด้วยอ่าผมก็เขียนด้วยนะเออลงข้อมูลด้วยเออต้องเช็คดีๆนะอันนี้นะครับข้อมูลผมนะครับไม่จริงนะก็เลยทำได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ขอโทษโอเคอันนี้นะครับข้างบนนะครับข้างบนเขียนว่าทะเบียนไหมทะเบียนครับอ่ะอันนี้นะครับทุกคนอันนี้เขียนว่า passport number ครับเลขนะเอ่อตัวเลขถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องไหมแล้วก็ข้างล่างนะครับอันนี้ก็ชื่อถูกต้องไหมอันนี้โอเคนะอืมโอเคโอเคแล้วก็ไมค์アクセスカメラมาอันนี้โอเคโอเค แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้เขียนว่าข้อมูลนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนทั้งหมดโอเคโอเค อ่ะแล้วก็อันนี้นะครับอ่านไหมครับ同行者の確認同行者の確認ใช่ใช่อันนี้นะครับเวลาเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับเวลาเข้าประเทศญี่ปุ่นถ้าอายุ ถ้าอะไรอ่ะ เข้าประเทศญี่ปุ่นกับลูกครับผมลูกที่ลูกหรือว่าคนอื่นๆที่อายุไม่ถึงนะครับไม่ถึงสิบสองปีก็ต้องทะเบียนด้วยนะครับใช่ผมนะครับไม่มีนะคนเดียวก็เลยอันนี้นะครับอีเอ Fast Track อ่าโอเคมาเร็วมาเร็วอันนี้นานมากเลยทุกคนแล้วก็ทั่วไปนะครับทั่วไปนะเอออันนี้เขียนว่าทุกคนนะครับใช้ Fast Track ไหม MySOS นะครับอันนี้ทะเบียนไหมครับครับผมใช่ แล้วก็อันนี้นะครับหน้าจอทุกคนอันนี้นะครับ install แล้วก็ ถ้าหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ครับผมใช่ใช่ที่นี่ช่วยคลิกที่นี่ให้หน่อย ที่นี่ จัง ใช่แล้วก็อันนี้นะครับเขียนว่า อะไรอะ言語設定อันนี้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 เห็นไหมครับทุกคนอันนี้เลยอันนี้คลิก ใช่คลิกแล้วก็อันนี้ภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาจีนก็มีภาษาไทยมีอันนี้นะครับขอบคุณค่ะทุกคนนะครับเปลี่ยนอันนี้ดีกว่านะถ้าเปลี่ยนอันนี้แล้วก็น่าจะทุกคนนะครับหลังจากนี้ง่ายๆนะครับโอเคไหมครับเออเปลี่ยนอันนี้ให้หน่อย ช่างแล้วก็ที่นี่นะครับเขียนว่าอืมเปลี่ยนครับจิก อืมทั้งหมดตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับหลังจากนี้น่าจะง่ายๆใช่ไหมเออ แล้วก็ช่วยช่วยอันนี้นะครับอันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ pre-registration for อืม guarantee guarantee producers ใช่อันนี้นะครับต้องเลือกอันนี้ใช่ไหมครับขอโทษเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมนะผมเปลี่ยนเป็นภาษาอ่ะเดี๋ยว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 ช่วยช่วยช่วยรอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่ ช่วย เอ๊ะ อืมโอเคมาเร็วมาเร็วอันนี้นะครับอันนี้ภาษาญี่ปุ่นเลยอันนี้นะครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับรัฐบาลญี่ปุ่นอันนี้นะครับมีภาษาไทยเลยทุกคนภาษาไทยก็มีนะเออที่นี่ช่วยเลือกภาษาไทยให้หน่อยครับผมนะครับเลือกภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่าถ้าไม่ใช่ก็อธิบายไม่ได้ อธิบายยากเลยโยชะไปนะครับไปอันนี้นะเออคำตอบนะครับโทรไปนะครับน่าจะภาษาไทยว่าไปโทรไปนะอืมโอเคโอเคช่วยอ่านให้หน่อยใช่โอเคขั้นแรกนะครับอันนี้อืมเขียนว่า日本到着日ถึงนะครับถึงญี่ปุ่นนะครับถึงญี่ปุ่นเมื่อไหร่ครับช่วยเขียนให้หน่อยครับ อันนี้เลือกได้ครับเลือกได้ผมก็เลือกนะผมก็เลือก到着日อืม到着日はまあ何月むいかอ่ะอันนี้นะครับทุกคนที่นี่นะครับเลือกได้เห็นไหมที่นี่อ่าถ้าถ้าทำที่นี่ก็ทำได้นะแล้วก็วันที่สิบแปดตอนนี้เมื่อไรก็ได้ขอโทษผมนะครับเขียนไม่ถูกต้องนะอืมแล้วก็ทั่วไปนะครับทั่วไปนะที่นี่นะครับชื่อใช่ไหมชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อจริงแล้วก็ทุกคนนะครับมาจากไหนที่นี่นะครับน่าจะมีเมืองไทยใช่ไหมโอเคโอเคที่นี่นะครับมีไทยใช่ไหมไทยนะทุกคนนะครับมาจากไทยนะโอเคแล้วก็เซเบตคืออะไรนะครับอ่าผู้ชายหรือว่า ผู้หญิงผมนะครับผู้ชายนะขอโทษตอนนี้ผู้เรียนเป็นญี่ปุ่นนะครับผมมาจากญี่ปุ่นใช่โอเคแล้วก็อันนี้นะครับเมื่อกี้นะครับใช่วันเกิดเมื่อไรครับวันเกิดเมื่อไรใช่แล้วก็次ต่อไปนะครับต่อไปอย่างนะอืมแล้วก็ต่อไปนะครับอืมทุกคนนะครับไปญี่ปุ่นแล้วก็พักที่ไหนครับที่อยู่นะที่อยู่พักที่ไหนเอ๊ะไปไหนไปไหนเดี๋ยวก็ตอนนี้นะครับมือถือนะครับมือถือของผมไปที่นี่แล้วก็อะไรอ่ะสัญญาณไม่ดีหรือเปล่าผมนะครับเข้าไม่ได้เลยทุกคนน่าจะเข้าได้ใช่ไหมครับอันนี้นะครับมี error นะ error เออก็เลยไปทั่วไปครับผมขอโทษนะครับขอโทษนะทุกคนวันนี้นะครับมือถือของผมนะครับ error เลยก็เลยอันนี้นะครับอันนี้เสร็จแล้วหรือยังครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะแล้วก็น่าจะทะเบียนได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ต่อไปนะครับช่วยคลิกอันนี้ให้หน่อยครับแล้วก็อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ช่วยอันนี้นะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ใบอะไรอ่ะใบใบรับรองใช่ไหมใบรับรองวัคซีนหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะอันนี้ต้องแนบครับผมอันนี้เสร็จแล้วก็สุดท้ายนะครับเมื่อกี้นะเมื่อกี้อธิบายให้แล้วอันนี้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้ใบใบรับรองใช่ไหมครับอันนี้อันนี้ก็ช่วยแนบให้หน่อยครับถ้าทุกคนนะครับอันนี้นะเออแนบทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ข้อเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับผมทุกคนได้ไหมครับถ้าทำได้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าคือจะทำได้ครับหรือว่าถ้ามีข้อไม่ค่อยเข้าใจไม่ทราบหรือว่าเข้าไม่ได้อะไรก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยครับผมดูเช็คคอมเมนต์แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ส่งอีกครั้งพักครับผม <laughs> ขอโทษวันนี้นะครับมือถือของผมนะครับ error เลยที่ว่าเข้าใจไหม ถ้ามีคำถามก็ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยครับวันนี้นะครับเรียบร้อยก็ทุกคนสู้ๆนะครับช่วยตั้งใจช่วยตั้งใจทะเบียนล่วงหน้าครับผม <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบาย ยัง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 อันนี้เลยทุกคนสุดท้ายนะครับถ้าทะเบียนนะครับถ้าทะเบียนไม่มีแบตเตอรี่ใช่ไหมอ่ะผมก็หมดแรงแล้วอืมยัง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 ทุกคนอันนี้นะครับใช่ข้างล่างนะครับข้างล่างทั้งหมดทะเบียนแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับอันนี้โอเค โอเคครับผมทั้งหมดเรียบร้อยแต่ว่าถ้าข้อมูลไม่ไม่พอนะไม่พอเออยกตัวอย่างเช่นใบรับรองไม่มีหรือใบรับรองไม่มีวัคซีนนะครับยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสามเข็มอะไรต่างๆก็น่าจะสีเหลืองนะครับแล้วก็สีแดงนะเออทุกคนนะครับสู้ๆนะเอ่อ ถ้า <laughs> สีเขียวก็โอเคครับ <laughs> วันนี้เรียบร้อยน่าจะใช่นะข้างล่างเขียนว่าอะไรอ่ะสิบสี่ก็มีหรอครับอ่ะช่วยอ่านให้หน่อยครับอ่ะอันนี้นะครับน่าจะสุดท้ายนะครับเขียนว่าสีเขียวนะครับสีเขียวคืออะไร แล้วก็สีอันนี้นะครับสีเหลืองคืออะไรทั้งหมดเขียนภาษาไทยนะอ่าโอเคโอเคแล้วก็มีคำถามนะครับของอึ้งอึ้งนะครับเมื่อคนมีคำถามอะไรบ้างอันนี้ก็มีนะข้างล่างก็ช่วยเช็คด้วยนะครับถ้ามีคำถามก็ช่วยบอกผมหน่อยครับผมก็เช็คแล้วก็ตอบให้ครับขอโทษวันนี้นะครับอธิบายไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับน่าจะอธิบายนะครับวิธีอธิบายเก่งขึ้น แน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย